เกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนในเกาหลีใต้และเกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่เปลวเพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงบนทางด่วนที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงโซลของเกาหลีใต้ทำให้มีกลุ่มควันดำขนาดใหญ่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น สื่อเกาหลีใต้ระบุว่าเหตุเพลิงไหม้เพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากรถโดยสารชนกับรถบรรทุก แต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่ระบุว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย ห้า คน บาดเจ็บอีกมากกว่า สามสิบ คน พยานในที่เกิดเหตุระบุว่าการจรา การจราจรที่คับคั่งทำให้รถยนต์ไม่สามารถขับหนีออกไปได้ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งมีรายงานว่าเกิดเสียงระเบิดขึ้นด้วย กลุ่มหมอผีเปรูร่วมกันประกอบพิธีกรรมบนยอดเขานอกกรุงลิมาเพื่อทำนายเหตุการณ์และขอพรให้มีโชคในปีหน้า ท่ามกลางเสียงดนตรีและเสียงสวดมนต์ที่ดังกังวานตลอดระยะเวลาในการทำพิธี หนึ่งในหมอผีเปิดเผยคำทำนายว่ายูเครนและรัสเซียจะลงนามในข้อตกลงสันติภาพก่อนเดือนสิงหาคม ขณะที่เปเล่ตำนานนักฟุตบอลชาวบราซิลจะเสียชีวิตในปีหน้าเนื่องมาจากสุขภาพที่ย่ำแย่ลงรวมทั้งจะเกิดแผ่นดินไหวที่ส่วนใหญ่จะเกิดในแถบอเมริกาเหนือและจะเกิดภัยพิบัติทางสภาพอากาศครั้งใหญ่ด้วย